สวัสดีค่ะ พบกับครูสมพรอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูจะพาไปชมบ่อนำพุร้อนนรก ที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศญี่ปุ่น ซึ่งนักท่องเที่ยวนิยมมาเที่ยวมากที่สุด บ่อนำพุร้อนนรก หรือจิโกกุ อยู่ที่เมืองเปปปุ จังหวัดโออิตะ เป็นแหล่งออนเซ็นที่มีชื่อเสียงอันดับต้นๆของญี่ปุ่น บ่อน้ำพุร้อนที่เปปปุ มีทั้งหมด 8 บ่อ ซึ่งเป็นน้ำพุร้อนธรรมชาติที่เกิดหลังจากการระเบิดของภูเขาไฟเมื่อ 1,200 ปีที่แล้ว ซึ่งแต่ละบ่อนั้นจะมีลักษณะที่แตกต่างกันไปทั้งรูปร่าง สีของน้ำ รวมไปถึงอุณหภูมิของน้ำ ยิ่งไปกว่านั้น เขายังมีการตั้งชื่อให้แต่ละบ่อมีความน่าสนใจมากๆด้วยค่ะ นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวจังหวัดโออิตะแล้ว ก็ต้องมาให้ถึงบ่อน้ำพุร้อนนี้ เพราะความสวยงามและความแปลกที่ธรรมชาติสร้างสรรค์ให้ค่ะ บ่อน้ำพุร้อนทั้งหมดนี้อยู่ห่างกันพอสมควร ต้องนั่งรถมินิบัสไปชมตามบ่อต่างๆ นักท่องเที่ยวเลือกที่จะเดินชมทั้งหมดหรือจะชมเฉพาะบางส่วน หรือบางบ่อก็แล้วแต่ความสะดวกค่ะ บ่อน้ำพุร้อนนรกบ่อแรกที่เราไปชมชื่อว่า บ่อน้ำพุร้อนชิโนเกะจิโกกุ มีความหมายว่า ทะเลนรกหรือบ่อทะเลเดือด เนื่องจากบ่อน้ำร้อนมีสีแดงเหมือนเลือด น้ำในบ่อมีความร้อน 78 องศา มีควันพวยพุ่งออกมาตลอดเวลา ซึ่งเกิดจากปฏิกิริยาใต้พื้นดิน ทำความร้อนจากเหล็กออกไซด์กับแมกนีเซียม รวมกันเกิดน้ำปะทุออกมาเป็นสีแดง ทำให้น้ำในบ่อมีสีแดงไปด้วย จึงเรียกว่าบ่อนรกเลือดค่ะ ด้วยความแปลกของน้ำพุร้อนนรกแห่งนี้ บวกกับความสวยงามของทิวทัศน์ที่อยู่รอบๆบริเวณ ทำให้นักท่องเที่ยว ต่างก็บันทึกภาพเก็บไว้เพื่อความทรงจำว่าได้มาถึงบ่อนรกแห่งนี้แล้วค่ะ บ่อน้ำพุร้อนแต่ละบ่อจะมีจุดให้นั่งออนเซ็นเท้าฟรี น้ำแร่ที่แช่เท้ามีความร้อนพอทนได้ เพื่อความผ่อนคลายหายเมื่อยล้า จากการเดินเที่ยวชมซึ่งมีระยะทางไกลพอสมควรค่ะ ตรงนี้เป็นบ่อนำ้พุร้อนนรกชื่อว่าบ่ออุมิจิโกกุ เป็นบ่อนำ้พุร้อนที่ใหญ่ที่สุด ในจำนวนน้ำพุร้อนนรก 8 บ่อ มีความลึก 200 เมตร มีสีฟ้าอมเขียว หรือสีน้ำเงินโคบอลต์ คือมีสีเหมือนน้ำทะเลทั่วไปค่ะ ด้วยความกว้างใหญ่และมีสีเหมือนน้ำทะเล จึงมีชื่อว่าบ่ออุมิจิโกกุ คำว่าอุมิแปลว่าทะเลนั่นเอง จึงเรียกว่าบ่อทะเลนรกค่ะ บ่อทะเลนรกนี้มีอุณหภูมิ 98 องศา ด้วยความร้อนที่ร้อนจัดมาก จึงมีควันพวยพุ่งออกมามาก และมีความสวยที่สุดค่ะใกล้ๆกับบ่อทะเลนรกตรงนี้ มีเสาสีแดงชื่อว่าเสาโทริ ทำเป็นซุ้มเรียงรายหลายซุ้ม เป็นทางเดินขึ้นไปยังศาลเจ้าที่อยู่เชิงเขาด้านบนค่ะเห็นเสาโทริสีแดงแล้ว ทำให้ครูคิดถึงเมืองไทย ที่อำเภอชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่ ก็มีการนำเอาเสาโทริต้นใหญ่ๆ จากญี่ปุ่นเนี่ยไปทำซุ้มทางเดินเข้าสถานที่ท่องเที่ยว ชื่อว่าฮิโนกิแลนด์ แดนอาทิตย์อุทัยจำลอง และมีหลายที่ในเมืองไทย ล้วนน่าเที่ยวน่าชมมากค่ะบริเวณบ่อทะเลนรก จะมีทางเดินเล่นรอบๆบ่อ เป็นทางเล็กๆ ลัดเลาะไปตามโขดหินข้างเชิงเขา เป็นจุดชมวิวและชมธรรมชาติของพื้นที่ที่มีน้ำพุร้อนจนมีควันพวยพุ่งออกมาตลอดเวลา ชมต้นไม้แปลกๆในฤดูใบไม้เปลี่ยนสีที่มีความสวยงามและน่าประทับใจมากค่ะ การพาเที่ยวชมบ่อนำ้พุร้อนนรกที่เมืองเบปปุ จังหวัดโออิตะ ครูขอจบเพียงแค่นี้ ฝากกดไลค์กดแชร์และอย่าลืม Subscribe กดติดตามการท่องเที่ยวที่ครูจะนำเสนออีกนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ